จนป่านนี้พี่มันยังไม่รู้เลยว่ามันผิดอะไรมันว่า พ่อมันชอบพูดว่าเขาเขาเขาคำถามคือเขาคือใครวะ จริง ๆ จนป่านนี้ทั้งลูกทั้งผัวยังไม่มีใครรู้เลยว่ากูผิดอะไร มันนึกว่าดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งมันว่า มันยังไม่รู้เลยนะว่าคำว่าเกียรติภูมิที่มันทำเสียหายเนี่ย มันแปลว่าอะไรและมันเป็นอย่างไร จนป่านนี้มันยังไม่รู้เลยว่ามันอะพลาดอะไรไปอะฉันได้ข่าวมาว่าจนป่านนี้มันยังงงว่ามันหลุดจากตำแหน่งได้ยังไงมันงงว่ะ ได้ข่าวมาเพื่อนมันเล่า เพื่อนที่แดกเหล้าผับเดียวกันกับที่มันโตมา เล่าว่าจนป่านนี้พี่มันยังไม่รู้เลยว่ามันผิดอะไรมันว่า เขาไม่ให้เราทำก็อย่าทำเขาคือใครไงพ่อมันชอบพูดว่าเขาเขาเขาคำถามคือเขาคือใครวะ เขาคือใครหรอ จริง ๆ จนป่านนี้ทั้งลูกทั้งผัวยังไม่มีใครรู้เลยว่ากูผิดอะไร มันนึกว่าดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งมันว่า ดินฟ้าอากาศกลั่นแกล้งครอบครัวเราอีกแล้วเหรอคะมันว่า ดินฟ้าอากาศอะไร ดินฟ้าอากาศเข้าข้างพวกมึงขนาดนั้น มึงไม่ต้องหรอก ไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ แหมอีหอยดอด ตัวเองไม่เคยดูตัวเอง มั่นหน้ามั่นโหนก คุณณัฐพลมหาสุขผัวฉันเนี่ย พูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าอีเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอะไร และเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมาย เชื่อเถอะ แต่ขณะเดียวกันคนที่ไม่รู้กฎหมาย แต่เหมือนกิ้งก่าได้ทองอะ่ะ เหมือนกิ้งก่าได้แก้ว เหมือนกิ้งก่าได้ทองอะ่ะ ไม่รู้ว่าจะจัดการทองยังไงอะ่ะ นั่นแหละ คล้ายๆกันเลยอีเนี่ยเหมือนกิ้งก่าได้ทอง จากนั้นปุ๊บเนี่ย มันจะเดินสะดุดหัวแม่ตีนตัวเอง คุณนัทพูดตั้งแต่วันแรกที่มันมาดำรงตำแหน่งอะ่ะ คุณนัทผัวฉันเนี่ย พูดให้ฉันฟังว่า คนแบบนี้เป็นคนอหังกา เป็นคนบ้าอำนาจ นิสัยเหมือนพ่อ แต่มันจะหนักกว่าพ่อมันตรงที่ว่ามันเป็นคนไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้แสแอดอะไรเลย ไม่รู้กฎหมายบ้านเมือง แล้วเป็นคนที่อย่าว่าแต่กฎหมายบ้านเมืองเลย ขนาดข้อสอบยังมีปัญหาเลย คนแบบนี้เดี๋ยวมันจะสะดุดหัวแม่ตีนตัวเองเขาพูดแบบนี้ตั้งแต่วันที่มันมา ในที่สุดแล้วโอ้ใช่จริงด้วยว่ะคางคกขึ้นวอ ไม่เกี่ยว มันเหมือนไม่ใช่คางคกขึ้นวอ มันเหมือนกับกิ้งก่าแล้วได้ทอง พอกิ้งก่าได้ทองมา กิ้งก่าไม่รู้จะเอาทองไปทำยังไงอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงกับทองไง เข้าใจปะถ้ามันยังอยู่ต่อวันนี้เนี่ย ขอโทษนะ เธอรู้ไหม ฉันเล่าให้พวกเธอฟัง3 รอบแล้วนะ บางคนที่เพิ่งมาใหม่ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังอีกรอบนึง เธอรู้ไหม ไอ้มือถือของทหารเขมรน่ะ ที่มันตายไปแล้วเราอะเก็บมือถือมันได้มา20 เครื่องอะฝ่ายความมั่นคงเขาเอาไปพิสูจน์ทราบจางตามหลักฐานทางด้านเทคโนโลยีนิติวิทยาศาสตร์อะนะดูดภาพออกมาโหยชิบหายเธอรู้ไหม ไอ้พวกทหารเขมรเนี่ยมันถ่ายภาพที่มันมาซุ่มทำต่างๆกับพวกเรามาเป็นปีเลยอะ มันซุ่มทำแบบนี้ตั้งแต่อีแพทองธารขึ้นดำรงตำแหน่งประมาณ 2-3 เดือนอะแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตมันจ้องทำสงครามกับเราจ้องทำร้ายทหารไทยเราจ้องยึดดินแดนเราจ้องนู่นจ้องนี่จ้องทำมาและมันทำมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่อีแพทองธารมาเป็นนายกตั้งแต่สมัยรัฐบาลเศรษฐา ภาพถ่ายอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรหมดแล้ว ในโทรศัพท์มือถือเธอก็รู้ใช่ไหมว่ามันจะมีบันทึกว่ามันถ่ายเมื่อไหร่ มันดูได้หมดว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อไหร่ภาพนี้ถ่ายเมื่อไหร่ภาพนี้วิดีโอเมื่อไหร่ย้อนปรากฏวิดีโอที่มัน มาวางระบุย วิดีโอที่มันทำต่างๆมาเนี่ย แม้กระทั่งวิดีโอที่มันถ่ายตอนที่มันมาขุดรูเลตคูเลตวิดีโอที่มันถ่ายตอนที่มันขึ้นมาภูมาเขีย มันถ่ายมาเป็นปีๆเลย แล้วทีนี้ตั้งแต่อีแพทองทุยเนี่ย มันไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอีฮุนมาเน็ตตั้งแต่ปีแรกที่มันมาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเนี่ยกูถามว่า แม่ง มันไปบอกความลับประเทศชาติให้พวกมันทราบอะไรบ้างวะมีหน้าล่ะถึงกลับมาแล้วท่อง MOU ปี 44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  แล้วก็มาท่องเรื่อง แบ่งกันคนละ50 50 50 50ไอ้ตรงท้องทะเล เธอเข้าใจปะ นี่ อีสึงตึง นี่ อีสึงตึงฉันรู้ว่าเธอเนี่ย นอนเอาตีนก่ายหน้าผากผัวแล้วก็ผัวก็นอนเอาตีนก่ายหน้าผากเธออยู่แล้วก็ฟังฉันอยู่ฉันรู้ ว่าเธอพยายามจะหาแล่หาแง่หามุม ในการที่จะเล่นงานฉันอยู่ฉันรู้ ว่ามึงอะเจ็บใจขนาดไหนกูรู้แต่ฉันจะบอกเธอสองผัวเมียนะ อีสึงตึงกูจะบอกมึงให้อีนี่สึงตึงกูจะบอกมึงให้นะ มึงอะไม่ได้โง่อย่างเดียว มึงโง่และเสือกอวดฉลาด แล้วอหังกา มันก็เลยนำความชิบหายมาสู่ประเทศชาติไม่ใช่แค่พวกมึงชิบหายแต่ประเทศกูเนี่ยชิบหายเสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ ถ้าเกิดจันเกษมไม่ได้เป็นนอมินีของพ่อมึงจัดตั้งรัฐบาลมาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง กูต้องเสียใจด้วยนะที่ โครงการ ฮับดิจิตอลของผัวมึงอะ จะกลายเป็นโครงการร้าง อีห่า มึงมีปัญญาคิดได้ยังไงวะ ประเทศชาติ ค่าเงินบาทเราเนี่ย เป็นสกุลเงินที่แข็งขนาดลาวยังอยากใช้เงินบาทขนาดเขมรยังใช้เงินบาทเรา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เงินบาทเราเป็นสกุลที่แข็งเป็นเงินบาทเราเป็นสกุลที่ดีและสตรองมากใครๆก็อยากจะใช้เงินบาท เสือกจะเอาประเทศชาติไปออกกฎหมาย ให้กลายเป็นฮับของการแลกเปลี่ยนเงินตราดิจิตอลและจะออกเป็นกฎหมายผลักดันให้ควายในสภาโหวตผ่าน ดีนะที่แม่งออกจากตำแหน่งนายกไปซะก่อนครม.จึงหมดอำนาจไปทั้งหมด ตอนนี้เนี่ย กฎหมายฉบับนี้เนี่ย กำลังอยู่ในขั้นตอนกฤษฎีกาพิจารณาอยู่นะเธอรู้ไหม นี่ถ้าเกิดได้ นายกที่มาจากนอมินีสทร อีพวกนี้ก็จะต้องมาต่อยอด Entertainment Complex Hub ดิจิตอล เกี่ยวกับเงินดิจิตอล แล้วก็ต้องมาต่อยอดอีกหลายอย่างคำถามก็คือว่านี่มึงคิดว่าจะให้บริษัทผัวมึงเนี่ยประสบความสำเร็จในการเป็นคนรวยเท่ามึงให้ได้ใช่ไหมรวยโดยการคอร์รัปชันประเทศชาติออกกฎหมายคอร์รัปชันประเทศชาติเพื่อให้ผัวกับเมียรวยเท่ากัน มึงไม่อยากให้ผัวมึง ถูกตราหน้าว่าเป็นเด็กยากจนจากอำเภอขนอมใช่ไหม ก็เลยอยากจะให้ผัวรวยเทียบเท่ากันใช่หรือไม่นี่คือคำถาม ผัวใครนะคะที่ทำบริษัทดิจิตอลดิจิตอลเนี่ย เฮ้ยอีนี่ อีนี่ อีนี่ดร.มัลลิกาจะบอกเธอให้นะอีนี่ เฮ้ยอีนี่ ฉันจะบอกเธอให้ จะทำฮับดิจิตอลเนี่ยต้องแก้กฎหมายพระราชบัญญัติการเงินการคลังและจะต้องแก้กฎหมายพระราชบัญญัติเงินตราก่อนค่ะ ขณะเดียวกันต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่า ต่อให้มึงเนี่ย เป็นนายกต่ออีก2 ปี 3 ปีกว่าจะแก้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเงินตราได้เนี่ย ก็ไม่เร็วหรอกค่ะ และขณะเดียวกันอีนี่กูจะบอกมึงให้อีนี่ดร.มัลลิกาจะบอกมึงให้อีนี่ อีนี่มึงฟังก่อนอีนี่จะบอกให้ อีนี่ คนเราอะ ถ้าอยากให้ผัวเนี่ย มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน มึงก็ไปหาผัวรวยสิ มึงก็ไปหาผัวรวยสิ หาผัวเป็นเสี่ย ไม่ใช่ไปหาผัวยากจนมาจากอำเภอขนอม เสร็จแล้วก็มาชุบตัวให้เขาทำดิจิตอลโกงชาติ เพื่อที่จะชุบตัวผัวให้รวยขึ้นมา ฉันพูดถึงอีนี่นะ อีนี่ซึ่งจะเป็นอีอะไรก็ไม่รู้นะ คือมึงจะไปชุบตัวผัวมึง ซึ่งเป็นเด็กยากจนจากอำเภอขนอม ให้รวยขึ้นมาเทียบเท่ามึง โดยการคอร์รัปชันกฎหมายประเทศชาติกู มันเกินไปไหม มึงอยากให้ผัวมึงรวย มึงก็โอนเงิน 20,000 30,000 ล้านที่พ่อมึงโกงชาติมา แล้วก็แบ่งให้มึงไปบ้างอะ มึงก็โอนให้มันไปสักครึ่งหนึ่งสิ ผัวมึงจะได้รวยเท่ามึง